ครับสวัสดีครับเพื่อนครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาช่วงเวลาเย็นๆเหมือนเดิมนะครับเพื่อนครับเห็นไหมครับคันข้างหน้านี้ใครที่ถามผมนะครับว่ามีเจ้า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง แปดสิบเก้า แรงม้า ตัวนี้มาแล้วครับเครื่องนะครับ สาม เอ็น อาร์ มาด้วยขุมพลัง แปดสิบเก้า แรงม้าครับเพื่อนครับบอกเลยว่ารถคันนี้สวยมากๆสวยตรงไหน คือรถเดิมทั้งคันเพื่อนๆที่สำคัญคือกิโลแค่ สี่หมื่น กว่ากิโล เป็นรถเช่าจอดไปแล้วผมว่านะคันนี้นะอ่ะมาดูรอบๆเป็นคันนะครับ มารอดูรอบๆว่าคันนี้นะครับ คือเป็นรถปลดระวางนะครับ ตอนนี้มีอยู่ สี่ คัน ใคร ที่หาอยู่โทรมา ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เช่นเคยครับเพื่อนครับ แล้วบอกเลยว่ารถ เป็นรุ่น E นะเพื่อนๆนะ เป็นรุ่น E แล้วราคาเขาเปิดมาให้แล้ว สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รีบโทรเพื่อนๆ มีแค่สี่คัน มีแค่สี่คัน เอามาดู มาดูภายในกันนิดนึงนะครับเพื่อนนะ กุญแจเพื่อนๆนะ คันนี้นะครับ จะเป็นกุญแจ แบบนี้นะ เป็นคีย์ก็คือเป็นมีรีโมทในตัว มีหนึ่งดอกนะ ได้หนึ่งดอกนะเพื่อนนะ แล้วก็ส่วนของเลขไมล์อามาดูกัน นี่ นิดนึงเลียวกันเลย สี่หมื่นสองพันแปดสิบห้า กิโล คันนี้สวยกริบ สวยอย่างนี้มีที่ไหนล่ะจ๊ะ ปี สองพันสิบหก ครับ อ่ะมาดูเอกสารกันนิดนึงกันเพื่อน ยืนยันกันเลย นี่ เห็นไหม ปี สิบหก อ่ะ นิดนึง เอาขึ้นให้ ชัดๆเลย นี่ครับ ปี สิบหก นะครับ แล้วก็ ตัวเอกสารนะครับ นิดนึงนะเพื่อนนะ ฉุกละหุกมาก รถเพิ่งมาถึง อ่ะ แปดสิบหก แรงม้าครับเพื่อนครับ เครื่อง พันสองร้อย นะครับ ลำดับที่หนึ่งนะ ตามนี้เลยเพื่อน แล้วก็ภายในนะครับ จะเป็นแบบเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ผสมกับตัว เจ้าใยสังเคราะห์แถบสีแดงแบบนี้ ไม่เก็บฝุ่น ไม่เก็บ คือไม่เก็บกลิ่นด้วยเพื่อนนะ พวกนี้ นะครับ ก็ ใครหาอยู่ ทักมานะนะครับผม ตอนนี้มีแค่สี่คันเท่านั้นนะครับผม ตอนนี้ ฮะ นี่คือเจ้า Toyota Yaris ที่เพื่อนๆถามหากัน พอสมควรเลยนะครับ มาดูด้านหลังกันนิดนึงนะ แบบนี้แหละครับ ใครหาอยู่ Yaris ครับมาแล้ว ยาแล้ว มาแล้วนะครับ ราคาไม่ไม่แพงด้วยเพื่อน ราคาดีด้วย สำคัญคือรถรถเหล่านี้มันวิ่งน้อยนะเพื่อนนะมีตั้งแต่ สี่หมื่น ถึงแสนกว่าหมายถึงว่าเลขไมล์นะเพื่อน แล้วก็ขายราคาเดียวเลยนะใคร ดูแล้วชอบนะครับมีความชอบเป็นส่วนตัวอยู่แล้ว Yaris เนี่ย ก็โทรหาผมได้เลย ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ พร้อมรับสายและที่สำคัญราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทในคลิปวิดีโอนี้จัดไปเพื่อนแล้วอย่าลืมกดลิงก์เพื่อรับรูปภาพเพิ่มเติมหรือว่าพูดคุยรายละเอียดการซื้อ ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนๆครับไปแล้วสวัสดีครับ